สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแก๋งขี้เหล็กใส่หนังควายเนาะ ต้มเรียบร้อยแล้วเจ้า หนังควายกะแจ้ก็ต้มเรียบร้อยละ ขี้เหล็กก็ต้มเรียบร้อยแล้วเนาะ ขี้เหล็กก็เก็บเอาตี้สวนหลังบ้านเนี่ยเจ้า บนตึกจั๊น 6 เนี่ยเนาะ ตี้เคยถ่ายคลิปหื้อดูนั่นแหละ แก๋งแบบบ้านๆ นะเจ้า ไปเจ้า เฮาไปแก๋งกั๋นเนาะ แก๋งบ่เยอะเจ้า หมอกสักถ้วยเนี่ย เอาพริกแก๋งลงไปเนาะ แก๋งหม้อกั๋นเจ้า เพราะแก๋งบ่เยอะเนาะ โอ้ มันลังเผ็ดเหียก้านี่ ใส่น้ำปลาร้าเจ้า ใส่ไป 4 จ๊อนเนาะ เอาขี้เหล็กลงเลยเจ้า ขี้เหล็กเก็บเอาตี้ต้นหลังบ้านเนี่ยเนาะ ตี้ป้าดาวเคยถ่ายคลิปหื้อดูนั่นแหละ แก๋งบ่เยอะเจ้า ได้มาปั้นนึ่งเนาะ กิ๋นคนเดียวเจ้า บ่เป๋นหยังอะ <laughs> กิ๋นคนเดียวเจ้า พอดีเลย ต้มน้ำทิ้งสองรอบเจ้า แล้วก็ปั้นล้าง เอากรรไกรตัดเนาะ เพราะมันเป๋นใบ มาเน่อเจ้า ใผชอบกิ๋นแก๋งขี้เหล็กเนาะ แก๋งแบบบ้านๆ เมืองๆ เฮานี่แหละเจ้า แต่ถ้าใผจะใส่หมูตวยก็ได้นะ แต่ป้าดาวใส่แต่หนังควายเนาะ แก๋งยอดขี้เหล็ก ใบขี้เหล็ก เกมเดียวรอหื้อมันใหญ่แหมหน้อยเนาะ คงจะเก็บได้เยอะเจ้า อันนี้ตัดหมดละ ตัดมันเป๋นตอหมดละเจ้า หื้อมันแตกยอดเนาะ มาเจ้า มาเจ้า กิ๋นแก๋งขี้เหล็กค่ะ หนังควายนี่ป้าดาวแจ่ไว้ 5 ชั่วโมงเจ้า แจ่น้ำ 5 ชั่วโมงแล้วก็ล้าง ทีนี้ก็เอามาต้มเนาะ ต้มประมาณ 10 นาที หรือว่า 8 นาที ซิมดูว่ามันเปื่อยก่อแค่นั้นน่ะ ชอบเปื่อยแบบงอดๆ กะ หรือเปื่อยมุ่นๆ กะ หรือว่าเปื่อยพอดีกะ แล้วแต่อี้นะ แล้วก็เอามาตัดเจ้า เอามาตัดเป๋นเจ้นเป๋นเจ้นเนาะ เพราะมันยาวอี้กะ ถ้าตี้สั้นๆ เฮาก็บ่ตัดละอี้นะ เหมาะเจ้าเนี่ย เอาลาบจิ๊นมาแลกก็บ่แลกเจ้าเนี่ย เมืองนอกเป๋นเงินเป๋นคำเจ้า ขี้เหล็กนี่นะ ขี้เหล็กแจ้แข็งนี่นะ แต่นี่ดีนะ ขวดนี่ป้าดาวบ่ได้ซื้อ ก็เดี๋ยวสั่งเขาปู้นละเจ้า เดือน 10 ว่าเขาจะเอาลงมาเนาะ แต่ร้านไทยนี่เขามีขายก่อเจ้า แต่สั่งเปื้อนเดียวกั๋นนั่นละ คนตี้ฮู้จักเนาะ สั่งตางเฟซบุ๊ก คนไทยนี่แหละเจ้า แก๋งกั๋นดูเจ้า แก๋งผักขี้เหล็กเนาะ ผงชูรสเจ้า นิดนึ่ง เกลือบ่ต้องใส่ละ เพราะว่าป้าดาวบ่กิ๋นเค็ม หมอกอัดฮัดเนี่ยเจ้า ป้าดาวไม่กินเค็มค่ะ โอ้ เหมาะเจ้า หอมสดๆ สมัยป้าดาวเป๋นหนุ่มๆ ป้าดาวบ่ได้กิ๋นนะนี่นะ มันขม ต๋อนนี้กิ๋นหมดเจ้า โอ้ ลำ มาอยู่เมืองนอกแปลว่ามักว่าเจ้า มาเริ่มกิ๋นอายุประมาณสัก 50 เนี่ย แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งผักขี้เหล็กใส่หนังควาย หนังควายนี่สั่งมาจากเมืองแพร่เจ้า เขาสั่งมาขายเนาะ คนไทยเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ